สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ร่วมกับมูลนิธิเพื่อนหญิง เครือข่ายสตรี4ภาค และเครือข่ายพัฒนากลไกสหวิชาชีพ พื้นที่นำร่อง4จังหวัด จัดเสวนา How to นักการเมืองหญิง ร่วมผลักดันท้องถิ่นชุมชนจัดการความรุนแรง 24 ชั่วโมง พร้อมยื่นข้อเสนอถึง 4 พรรคการเมือง ผลักดันนโยบายยุติความรุนแรงในครอบครัวอย่างเป็นรูปธรรม ข้อมูลจากศูนย์พึ่งได้ปี 2567 พบผู้ถูกกระทำความรุนแรงเข้ารับบริการ 17,913 คน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงกว่า 15,000 คน ขณะเดียวกันสายด่วนพม. 1300 พบกรณีความรุนแรงในครอบครัวกว่า 4,800 คน ส่วนใหญ่ถูกทำร้ายร่างกาย โดยปัจจัยหลักมาจากยาเสพติด ความโกรธหึงหวงและปัญหาสุขภาพจิตสสส.มุ่งขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ลดความรุนแรง 5 ด้าน ตั้งแต่การพัฒนาองค์ความรู้ สร้างนวัตกรรม เสริมศักยภาพเครือข่าย ผลักดันนโยบาย จนถึงสื่อสารเปลี่ยนทัศนคติ พร้อมเปิดพื้นที่ให้ทุกภาคส่วน ร่วมสร้างสังคมปลอดความรุนแรง บนฐานเพศอย่างยั่งยืน
การประชุมในวันนี้เป็นความตั้งใจที่จะนำข้อเสนอจากในระดับพื้นที่ปัญหาที่พบเจอเนี่ยบอกต่อพรรคการเมืองต่างๆนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านในอนาคตล้วนมีบทบาทสำคัญต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงค่ะ เราหวังว่าข้อเสนอที่เกิดจาก ข้อค้นพบจากการดำเนินงานในระดับพื้นที่เนี่ยจะมีความหมายต่อการยกระดับเรื่องนี้ให้เป็นวาระแห่งชาติ หรือเป็นเรื่องที่รัฐบาลจำเป็นต้องจัดสรรงบประมาณลงไปเพิ่มขึ้นในการเข้าไปจัดการและที่สำคัญคือการบูรณาการข้ามระหว่าง 5 กระทรวงที่เกี่ยวข้องค่ะ ปัญหาความรุนแรงเนี่ยความจริงเป็นเรื่องของทุกคนนะคะ ทางสสส.และภาคีเครือข่ายพยายามผลักดันให้เป็นปัญหาสาธารณะ การที่ถูกละเมิดคุกคาม แล้วก็ถูกกระทำความรุนแรงซ้ำซากเนี่ยเพื่อนบ้านหรือว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นจำเป็นที่จะต้องเข้าไปให้การช่วยเหลือแทรกแซงต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการลดทอนบรรเทาไม่ให้ปัญหารุนแรงขึ้นค่ะ ถ้าทุกคนร่วมมือกันแล้วก็ช่วยกันทั้งเฝ้าระวังแล้วก็เข้าไปยุติปัญหาในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยจะทำให้ปัญหาเรื่องนี้ทุเลาเบาบางลงได้ค่ะ
ด้านมูลนิธิเพื่อนหญิงรายงานผลสำรวจจากพื้นที่นำร่อง 4 จังหวัด พบผู้ถูกกระทำจากครอบครัวเปราะบาง เข้าสู่กระบวนการคุ้มครองแล้ว 33 ครอบครัว รวม 276 คน
เนี่ย มันเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นทุกปี รูปแบบของความรุนแรงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการทำร้ายร่างกายกันภายในครอบครัวนะคะ โดยสาเหตุหลักๆเนี่ยก็คือ ยาเสพติดมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็สาเหตุที่2เนี่ยก็คือจะเป็นสาเหตุที่ความเครียดจากภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็สภาวะสุขภาพจิต สิ่งที่เราเห็นอยู่เสมอก็คือในเรื่องของปัญหาครอบครัวที่มี บุคคลในครอบครัวเนี่ยเสพยาเสพติด พอเสพยาเสพติดแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลในเรื่องของสุขภาพจิต แล้วก็เกิดการทำร้ายกันในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากนี้ยังเสนอนโยบาย 7 ข้อ ตั้งแต่ประกาศให้ปัญหาความรุนแรงเป็นวาระแห่งชาติ การเร่งแก้ปัญหายาเสพติด การมีกลไกนักสังคมสงเคราะห์ระดับพื้นที่ จนถึงการผลักดันร่างกฎหมาย คุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว เดินหน้าอย่างจริงจัง